โดจะกิน โดจะกินหนมผักกาดตามที่บอกหรือว่าจะกินขาหมู
เส้นใหญ่เส้นใหญ่หมูเออ
อ่ะบอกเลย แต่ทานนี่นะทานนี่ทานนี่ อ่านี่ ต้มเลือดหมูนี่สดน้ำร้อนๆวันนี้อากาศเย็นๆฮะ ครับเพื่อนๆครับ
แก้ว
พ่อลูกขี่คุณแตงหวาน
ปลาดนแก้ว
มาอยู่แถวร้านเฮียเออร์ฮะ จะเอา มาสวัสดีปีใหม่เฮียเออร์โด
สวัสดีไหมคะ
ไป สวัสดีปีใหม่ครับ นี่ ซออยู่นี่ร้านเฮียเออร์ หยุดไปกี่วันนะ เห็นเห็นภาพอะไรไปไปเที่ยวทะเลเหรอ แอบหนีไปเที่ยวทะเลไม่ชวนนะ
ไปแบบกระทันหัน
ไปกระทันหันวันวันนั้นเห็นเฮียเออร์แล้วเห็นเฮียเออร์สวนกันขับ ขับรถตู้ เอารถตู้ไปเช็คใช่ไหมเตรียมออก
เปล่าเปล่าไปล้าง
เอาไปล้าง
ไปล้าง
อ่ะพี่โด หวัดดีปีใหม่เฮียเออร์สิ
อ้าวสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวสวัสดีปีใหม่โอ้ยอะไรของใหม่ขอบคุณมาก
นี่เรียกหวัดดีครับหวัดดีปีใหม่ เออ เอาปฏิทิน
โอ
ปฏิทินสวยๆปฏิทินหายากลองเปิดดูดิลองเปิดดูดิสวยนะเนี้ยเอามาให้ประดับร้านเฮียเออร์
้ อ้าวนี่
เป็นไงสวยไหม
โอ้นี่วัดอรุณนี่
ใช่
อื
อ่ามาเลยได้ติดติดที่ร้านเลยแล้วก็มีตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะก็สวย
ม
ติดติดที่ร้านนี่สวยเลย
ส่วนมากจะเขาจะชอบดูเขาชอบดูตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ติดเป็น ใช่ใช่แล้วก็ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะก็คอลเลคชันเดียวกัน
อืมแต่เป็นตั้งโต๊ะ
สวยๆ อืม วันนี้เดินมา ว่าจะมานี่ถามเขาว่ากลางวันจะกินอะไรเขาบอกเขาจะกินขนมผักกาด อ่าตัดสินใจใหม่ด้วยจะกินขนมผักกาดหรือจะกินขาหมูเฮียเออ
พูดถึงวันนั้นนะนะผม
เส้นใหญ่ขาหมู
อ่า
หมูกรอบ
ผมก็นั่งสังสรรค์กันแหละแล้วก็คิดกันยังไงไปไหนดีสี่ทุ่มแล้ว
ครับ สี่ทุ่มแล้ว
สามทุ่มกับสี่ทุ่มแล้ว
แก้ว
บางแสงก็ดูโล่งๆขับไปเลย
อ๋ออยู่ๆขับรถไปเลยสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ของวันที่เท่าไหร่วันนั้น
วันนั้นวันที่สองวันที่วันที่สาม
ไม่ใช่
วันที่สาม
วันที่สาม
อ๋อวันที่สามแล้วเออวัน
ไปนอนคืนนึง
วันที่สามอะที่ผม
นอนชายหาดกลับ
ที่ผมนะเพราะว่าผมกลับผมกลับมาถึงผมกลับมาถึงวันที่
ไปชัยหา
วันที่หนึ่ง
ชัยนะ
อ่า
ชัยนาทสุพรรณ
เพราะว่าวันที่สองครูตั๊กเขาทำงาน
อ๋อ
แต่ว่าพอวันที่สองวันที่สามอ่ะผมก็ก็ก็
ชัยนาทสุพรรณบุรี
ก็ยังหยุดอยู่ ก็นั่งเล่นอยู่บ้าน
อืม
เปิดดูเอ้าเฮียเออไปนั่งอยู่ใช่
ชัยนาทสุพรรณบุรี
ถ้ารู้นะหนีไปด้วยเลยสองพ่อลูก
อ๋อไม่ลงแรกก็นั่งกันนั่งจะหลังสันอยู่งี้แหละอยู่ประมาณหกเจ็ดคนแหละ
เออ
นี่ก็ไป
เออ
ไปไหนดีไหนดีบอกดึกแล้วรถว่าง
ไหนไหนไหนล้างรถตู้แล้วเนี่ยเออแล้วคนกลับแล้วเนี่ยเราสวนเราสวนขึ้นเราสวน
อ่าไปเลย ไปสวนเลย ขับรถครึ่งชั่วโมงเองถึงแล้ว
เออเราสวนแล้วเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงถึงเลย
แต่ตรงตรงข้ามนี่เป็นแพเลยไหม
โอ้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าหลงวิ่งทางแรงล่างไปวิ่งล่างไป
อ่า
แต่แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่
ไปนั่งอยู่ชายหาดแล้วเช้าก็กลับ
แล้ว แล้ว
สายๆกลับ
แล้วก็สบายสบายไม่ต้องแย่งใครเขากลับกันเนาะ
ไม่หนึ่ง
โดโดกินอะไร โดจะกิน โดจะกินหนมผักกาดตามที่บอกหรือว่าจะกินขาหมู
เส้นใหญ่เส้นใหญ่หูเออ
อ่ะบอกเลยแต่ทานนี่นะทานนี่ทานนี่ เส้นใหญ่ขาหมูเฮียเออหมูกรอบเอาน้ำหรือแห้ง
เอาน้ำ
น้ำอ่าเห็นไหม
แข็ง
อ่ะฝึกฝึก ไปร้านอื่นก็ฝึกไม่ได้หรอกไปร้านมามาร้านที่เรารู้จักกันก็ฝึก
เอาที่ทำมา
อ่าแล้วผมกินอะไรดีล่ะวันนี้วันวันนี้ก็มีตรงตรงนู้นเป็นอะไรนะฮะ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บสองอย่าง
เอางั้นเอาต้มต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมูใส่หมูกรอบอะเนาะ
ครับผม
แล้วกินกับข้าวเปล่าแล้วเอ้ยกินเอาเอาข้าวขาหมูจานแล้วกัน
เอาขาหมูราดข้าวเลยนะเนื้อหนังนะอาจารย์เนื้อหนังแล้วต้มเลือดหมู
ใช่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 
แล้วก็นี่เส้นใหญ่
อ่า อ่าทานนี่ทานนี่
ขาหมูกรอบขาหมูครับผม
อ่าไปเดี๋ยวไปนั่ง ไปนั่งนี่โต๊ะนู่นนี่ นี่ตั้งไม้หิน นี่ฮะ ปีใหม่ไหนๆมาอวยพรเฮียเออก็ คือถ้าถ้าจะไปกินขนมผักกาดก็เดินนู่นนะทะลุไปนู่น ทะลุไปนู่นอ่ะนั่งนี่ก่อนแล้ว
เอานะ ชัยนาทสุพรรณ
ก็เปิดมาปีใหม่ฮะสบายสบาย
นอนที่ ไปนอนที่ไหน
แวะ เอาของขวัญเล็กๆน้อยๆปฏิทงปฏิทิน
อืมทางชัยนาทมา ชัยนาทสุพรรณเดี๋ยว
มา
อืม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 ชัยนาทสุพรรณบุ
สวัสดีปีใหม่ บรรดา คนสนิทมิตรสหายที่
อืมอืม
ทำคลิปกันมา
อืมใช่ครับ
ไปหาป้าแตนมาแล้วไปหา
ไปชัยนาท ป้าแตน
เหลือเหลือ วันนั้นไปหาเชฟทองพี่อ้อมร้านปิดสงสัยไปเที่ยวเหมือนกัน
ชัย ชัยนาทสุพรรณ ชัยนาทสุพรรณบุรี
เฮียเออก็มารอบแล้วนะ
นี่อืมชัยนาทสุพรรณบุรี
ปรากฏว่านั่นแหละไปเที่ยวที่
เอ๊ะอืม
ที่ถามกันเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เฮียเออหนีไปเที่ยืว
อืมอืมอ ม
ก็เลยไหนๆมาแล้วก็ ทานข้าวร้านเฮียเออเลยก็รื้อฟื้นความทรงจำ
ชัยนาทสุพรรณบุรี
เพื่อนๆก็แวะมาได้นะฮะร้านเฮียเออเขาเปิดแล้ว
ชัยนาทสุพรรณ อ่า ชัยนาทสุพรรณบุรีอืม
อ่ามาแล้วของผมมาแล้ว นี่ครับ
อืม
อ่านี่
อืม
ข้าวขาหมูเฮียเออเดี๋ยวกินกับ เลือดหมู
อืม อืมอืม อืม
โอ้อันนี้ อันนี้น้ำส้ม อันนี้น่าจะเป็นพริกน้ำส้ม
อืม
อันอันนี้ใส่นี่ใช่ไหมมีพริกน้ำส้มสองอย่าง
โอ้ยก็จะฟังเพลงนางฟ้าหน่อยแล้ว
อันนี้ของขาหมูค่ะ
อืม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 
อันนี้ของขาหมู อันนี้ของขาหมูแล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มก๋วยเตี๋ยวครับ
อันนี
นี่
้
ราดเลย ราดเลยราดเลย แบบนี้แบบนี้
พี่โดไม่ใช้ช้อนส้อมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับโดโด้ใช้ช้อนส้อม
เอออืมอืม
อ่าเฮียเออรู้โดโด้ใช้ช้อนส้อม
อืม
ใส่หมูกรอบด้วยนะใช่ไหมฮะอ่าใส่หมูกรอบมาเรียบร้อยเปียโดเดี๋ยวพ่อปรุงให้
อ่า อืม โด
พ่อปรุงให้
ลูกเข้าไปแล้ว
อ่าแล้วอันนี้ต้มเลือดหมูนี่สดน้ำร้อนๆวันนี้อากาศเย็นๆฮะ
ร้อนๆ ตอนนี้อากาศเย็น
กรุงเทพกลับมาเย็นอีกระลอกหนึ่ง
ๆตก
วันนี้เย็นอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งใช่ไหม
ใส่ทั้งหลายวันอาจารย์
ใช่
ของพี่ผู้ชายไม่ได้ทานเนาะ
อ่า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 มาปรุงกันมาปรุงกัน
ก็
อืม มาปรุงกัน
อือฮึ
ไหนโดเอา
อื
เดี๋ยวพ่อชิมให้พ่อชิมก่อนสิ
ม ฉันบอกไม่
แต่จริงรสชาติคุ้นเคยแล้ว
อืม
อืม ใส่ พริกน้ำส้มนิดนึง เริ่มมาพ่อใส่น้ำส้มให้
อืม อืมบ้านจะจวนนะ
ใส่พริกไหม
บ้านจะจวนน้ำทุก
ต้องใส่พริกป่นไหม
อืม อืมอืม
อ่า เป็นก๋วยจั๊บก็ได้นะฮะของเฮียเออร์เขาเนี่ย
เดินเดิน
เทลงไปเลย
ต้อง ไม่ไป
แล้วก็ น้ำตาลนิดนึง
บ๊ายบาย
พริก
อืม อืมอืม
พริก โนทานเลย
ทานเลย
เก่งมากครับ
ทบทวนดู
พริกพร้อมกระเทียมพร้อมอัฐบริขาร เอาน้ำเอาน้ำอะไร
น้ำน้ำ
เฮียมีมีมีน้ำอะไรมั่งน้ำหวาน
น้ำ
โดเอาน้ำอะไรมีมีน้ำอะไรมั่งอ่ะ มีซีโร่ไหมไม่มีน้ำตาลมีไหม
โค้ก ไม่มีไม่มีน้ำตาล
อ่าอ่าแบบไม่มีอ่าอะไรก็ได้ที่ไม่มีน้ำตาล นี่ครับ อ่าโดเดี๋ยวใส่ ที่ไม่มีน้ำตาล
นิ่งหนึ่งอืม
โดทานเลยครับ
อืม อืม
อืมหมูกรอบ
อืม
เลือด
อืม อืม
อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้กระเพาะ
อืม
อืมอันนี้ตับ
อืม
อืม
เนี่ยเออ มึงอยู่บ้าน
ชิม อ่าพี่โดเทเลย
เออ ก็
เปิดไม่ออกอ่ะพ่อเปิดให้
เกิด สมชาติ
นี่
เออ
ซีโร่
เอาไป
โค้กซีโร่ หิวน้ำกินน้ำซะก่อน เดี๋ยวค่อยกินน้ำเปล่า
น้ำตา
ทานเลยครับ
น้ำพริก อืม
น้ำส้มมันนิดหน่อย
อืม
โททานเลยครับ
ร้อนนะ วงแล้วอืมอืม
อืม
อืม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  อืม อืม
พี่ไม่พูดเลยนะพี่
กระเทียมวาง
ไม่ได้พูดใส่ลมหรอกเออหนูพูดเวอร์หนูจะพูดแล้วพี่เป็นคนผิด
อืม
ทาน
พี่ว่าจะถามทำไมกินเลยลูกโตแล้วพี่ว่า
อืม
อืม
พี่พูดดีๆ
อร่อยที่เก่า
อ่า
แล้วอยู่หนูพูดแบบว่าหนูจะให้พี่หนูอะ ไม่ใช่
คือพอ
ทุกวันนี้ไม่ใช่หนูถูกพี่ไม่พี่เลย
น้อยของ
ไม่หรอกชินชินนะ
อืม
คลุกเคล้าเลย ก็ทานเลยครับทานได้เลย
อ่า อืม หมูกองตาของฉัน
เดี๋ยวนี้โดโดต้องกด
อืม
enter ให้อยู่เรื่อยๆครับ
อืม
เขามักจะรอคำสั่ง
สี่ทุ่มหรือว่ามันจะลงมาหาพี่
เมื่อเธอเดินทาง
ก็ฝึกกันไปครับ
แล้วคืนหนูไปรับพี่ได้
พฤติกรรมใหม่มาก็แก้กันไป
คืนหนูไปรับพี่ได้
พฤติกรรมหนึ่งหายไปพฤติกรรมใหม่ มา พฤติกรรมที่เคยหายไปก็กลับมาได้ เราอย่าไปซีเรียส
ตอนเย็นพี่กลับมาพี่ก็ไปรับหนู อะไรว่าพี่ไปรับหนูหน่อย
อืม
หรือว่าหรือว่าจะเอาสามโมงเลิกตีหนึ่ง
ภาพไหวๆหน่อยไม่มีอะไรนะฮะ คือโดเท้าโต๊ะโต๊ะขยับไปขยับมา
สี่ทุ่มเลิกตีสี่ เราเปลี่ยนเป็น สองทุ่มเลิกตีสองก็ได้
อืม
ใช่ สองทุ่มเลิกตีสอง เอาแบบว่าสองทุ่มเลิกตีสองได้ไหมคะ
อืม
ก็แค่สองทุ่ม
อืม
ไม่เร็วเลยสองทุ่มเลิกตีสองทำงานน้อยชั่วโมงกับพี่
ข้อไหน
กระเทียมนี้มีประโยชน์ ผมฝึกให้โดโดกินกระเทียมฮะโดยการ กระเทียมจีนไม่ได้ใหญ่ผมเอาไปเข้าหม้ออบลมร้อน
อืม
ให้มันเหมือนเหมือนเหมือนเอาไปย่าง แล้วเสร็จแล้วมาแกะมาแกะกินกับพี่โดโด
อืม
ซอยนี้แหละหนูลง เอาคำมาปะหนูให้ไม่หลงทาง
อืมกินเลือดหน่อย อยากกินเลือดหมู เมนูนี้ ที่จริงกินเช้าเช้า ร้อนๆแกงอุ่นๆร้อนๆแต่ว่านี่มากินเที่ยงกว่าแล้วก็ กินได้ครับเพราะว่า อากาศหนาวเย็น
ถูก มาแล้วเว้ย
โรนี่มาพอตักให้
อืมความ
โรเอาอะไร
ถึงกับ
หมูกรอบนะ
หมูกรอบนะ
หมูกรอบกัน
ถึงกับ
หมู
อืม ความคิด
โรไม่กินหรอกไอ้
กับ
กระเพาะกินไม่เป็นตับกินไม่เป็น
ไข่ความอืม อืมไข่
หมูชิ้นไป
อืมอืม เด้อ อย่าฟัง
รดน้ำโล่งเลยครับ
อืม แฮม อืมอืม
คือเราหมดแล้ว โนอร่อยไหม
อืมครับอืม
สุดเลย
สุดยอด
พระเจ้า
ยอดยอดมาก
พระเจ้าจอเป็นยอดมากโอ้
มาก อืม อืม บุญ อืม
อืม
อืมอืม
หมดเที่ยง
อืมอืมอืม ความ ไม่ อืมอืมอืม สุดยอด
ยอด
บุญครับ
ยอด
ยอด
อืม อิ่มอร่อยแน่นเลยครับ เดี๋ยวไปไหนต่อ
เดี๋ยวเขาที่เดี๋ยวเขาที่ทำงาน
เข้าที่ทำงาน
เดี๋ยวเขาที่เขาที่ทำงานเข้าที่ทำงาน
อืมไปทำงานต่อครับ
ไปทำงาน
ไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เฮียเออร์ก่อน
สองร้อยหกสิบห้าบาทลุงน้ำลืม
อ่า นี่มีน้ำด้วย
ยิงเงาเงา
ก็อร่อยไหม
อิ่มไหมโลก เฮ้ยให้เล่นด้วยนะอ่านี้มันเล่นด้วย
ครับ เรื่องราวเช้านี้
เรื่องเราเช้านี้ <laughs> รู้จักเล่นนะ
หยิกหยิกก้นเฮีย
<laughs> ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณครับ
ใช่ไหมน้องบัส
<laughs> นี่ครับ
เออเนาะ
ครับโดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หยิกก้นเฮียเออร์เหรอ <laughs> ไป ไปขึ้นรถ มาถึงเรียบร้อยครับ อิ่มอร่อย พาคุณแตงหวาน ล้างมาใหม่ๆนะ ไป on tour ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับพี่โด วิ่งเข้าที่ทำงานไปแล้ว ก็เพื่อนๆฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ จะซื้อของใน Shopee ก็ ฝาก ซื้อผ่าน ช่องของโดโด้พาเที่ยวน้องโดโด้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ